And don't worry, and don't worry, 今は don't worry, and don't worry どうならびいた感想胸の奥が締め付けられているけど本当長い行き先は果てしない。この思いうまく伝えられない tonight 言葉にしてんだ溢れた情熱。 Time has passed never change my time. Stay with me and don't worry, and don't worry 今が永遠に思えたように I feel you, I make you, I love you, so open your eyes 離さぬように。
Irregular Hunter X。
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Rockman X Irregular Hunter หรือว่า Rockman X Irregular Hunter นั่นเองครับ โดยภาคนี้จะเป็นภาครีเมคมาจากภาค X1 นะครับที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็เป็นแฟนเกมซีรีส์ Rockman X อยู่แล้วนะครับ จะมองข้ามภาคนี้ไปไม่ได้ และยิ่งเป็นภาครีเมคเนี่ยผมยิ่งชอบเลยนะครับ โดยภาคนี้จะเป็นภาคปฐมบทของซีรีส์ Rockman X ทุกภาคเลยนะครับ เราก็จะมาเล่น แล้วก็สรุปในเรื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เอา normal นี่แหละครับ ไม่ต้องไปจริงจังมากมาย เล่นเอาสนุกเฉยๆนะครับ อย่าไปเครียด โดยตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้เพื่อนๆฟังเองครับ อันนี้เป็นระเบิดเวลาที่ติดโลโก้ของซิกมาอยู่ครับ ไม่รู้เลยเนี่ยเป็นของใคร ปี 2100 กว่าๆนะครับ หุ่นยนต์เลบิรอยที่คิดและกระทำด้วยตัวมันเองนั้นถูกสร้างขึ้น คือในยุคนี้เนี่ยหุ่นยนต์จะถูกเรียกว่าเลบิรอยนะครับ มนุษย์และเลบิรอยเริ่มหาทางอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อันนี้ระเบิดเวลาก็ทำงานแล้วนะครับ คล้ายๆกับผู้ก่อการร้ายเลย แต่ทว่าอาชญากรรมโดยเลบิรอยนั้นเพิ่มขึ้นเมื่อสังคมมนุษย์ขยายตัว ในการตอบสนองต่อสิ่งนี้นะครับ เลบิรอยได้จัดตั้งองค์กรตำรวจที่มีชื่อว่า Irregular Hunter ขึ้นมา คือโลกนี้จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ Irregular แล้วก็ Irregular Hunter นะครับ ไอ้พวก Irregular เนี่ยก็คือพวกเลบิรอยที่สูญเสียความเป็นตัวเองไปนะครับ เกิดจากการคลุ้มคลั่งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็คอยกำจัดมนุษย์ที่ผ่านทางไปมา ส่วน Irregular Hunter เนี่ยก็คือหน่วยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกำจัดไอ้พวกนี้แหละครับ X ก็เป็นหนึ่งใน Irregular Hunter เช่นเดียวกัน และนี่คือเรื่องราวของ Irregular Hunter นาม X
任務を開始します。
X พื้นที่ตรงนั้นน่ะ มีความเป็นไปได้สูงที่จะมี Irregular ปรากฏตัวขึ้น
誘導、
นี่จะต้องเป็น
やはりシグマか。
ฝีมือของซิกมาแน่ โอเคครับ <laughs> มันก็เฉลยมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะว่าเป็นฝีมือของใคร ก็ไม่ต้องไปหาคำตอบอะไรแล้ว <laughs> คือตอนนี้เราต้องทำการอพยพผู้คนไปให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็กำจัดพวก Irregular ที่มันออกอาละวาดแถวๆนี้นะครับ แถวๆทางด่วน คือด่านนี้มันจะไม่ค่อยยากนะครับ เขาจะให้เราแบบว่าฝึกการยิงการกระโดดการหลบอะไรไปก่อนนะครับ ไอ้พวกนี้มันโดนไม่กี่นัดมันก็ตายแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังเบเบอยู่ฮะ ยังไม่ยากเท่าไหร่ อุ้ย อุ้ย <laughs> ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะป่วนนะครับ ไอ Irregular ตัวสีฟ้าเนี่ย มาฮึบ อู้ ส่วนไอพวกหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆพวกนี้จะถูกเรียกว่า Mechaniloid นะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยใหญ่กว่าพวกหุ่นยนต์ทั่วไปนะครับ ระหว่างที่มันร่วงลงมาเนี่ย ก็อย่าไป <laughs> ใกล้มันมากนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเจ็บหนักเลย ฮึบ มา ไอตรงข้างล่างเนี่ยมันมีของเติมเลือดให้เก็บอยู่นะ แต่เลือดเราก็ไม่ได้ลดนะครับ ก็ไม่ต้องไปเก็บก็ได้ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เทพอะไรนะครับ ก็จะมีการโดนโจมตีหรือเล่นหลุดๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เล่นถูไถไปครับ ก็อย่างว่านะเราไม่ได้เซียนนะครับ เล่นเอาสนุกเฉยๆอย่าไปเครียดครับกับเกมนี้ ถ้ายิ่งเล่นจริงจังมันจะยิ่งเครียดนะครับ มีใครอีกไหม โอ้โจ โผล่มาแบบ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ โหแบบนี้ผมก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โจ อันนี้เป็นเด็กแว้นทางด่วนนะครับ ที่คอยปาดหน้าปาดหลังเรา แล้วก็ต้องหลบพวกเขาดีๆครับ โผล่มาแบบนี้อีกแล้ว ดูที่จะมีใครอีกไหมเนี่ย ฮึดโอเค อะไรหุย โผล่มาแบบนี้อีกแล้วเหรอ หุย คือทริคก็คือยืนตรงกลางไว้ครับ แล้วจะรู้ว่ามันมาจากตรงไหน โอ้โห มาเป็น เรือบินเลย
貴様、
คือสมา
ババ、
ว่า
貴様もシグマの反乱に加わっていたんだな。
นายก็มีส่วนร่วมในการกบฏของซิกมาเหรอ
反乱？
กบฏเหรอ
そんなもの知ったことか。
แกรู้หรือเปล่าแล้วว่า ฉันก็แค่ไม่ชอบแกก็เท่านั้นแหละ เอาเลยนะอ้าวผมมาพูดแค่นี้แล้วแกจะใส่เลยนะครับ โดยคนนี้ครับเขามีชื่อว่าวาว่านะครับ ก็เป็น หน่วยเดียวกันกับ X นี่แหละครับ Irregular Hunter แต่ว่าเขาก็มีความเกลียดชัง X มากเลยนะครับ ก็เกลียดชังก็ตรงที่ว่า X เนี่ยเขาเป็นคนทำงานไม่เด็ดขาดนะครับ จะทำอะไรเนี่ยเขาเหมือนกับว่า ความรู้สึกสงสารของเขาจะมาก่อนภารกิจเสมอนะครับ X ทำให้วาว่าเนี่ยข้องใจในตัว X ครับ แล้วก็หมั่นไส้
お前のこの甘さが気に入らない。
ฉันเกลียดความอ่อนโยนของแก
X、
X
お前には何もできん。
แกไม่สามารถทำอะไรได้เลย
お前を倒し、
ฉันเองจะเอาชนะแกเอาชนะซิกมา
シグマを倒し、世界を変えるのは
และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
この俺だ。
เอามีคนมาช่วยครับ X
大丈夫か？
เป็นอะไรหรือเปล่า
ゼロ、
ซีโร่
なぜお前ほどの者がX に肩入れする。
ทำไมคนที่มีความสามารถอย่างแก ถึงมาอยู่กับ X ล่ะ
そいつはただのB 級ハンター に過ぎん。
มันก็เป็นแค่ Hunter Class B วาวา
今のお前はただのイレギュラー。
ตอนนี้นายเป็น Irregular ไปแล้วนะ โดยวาวาเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาเป็นหุ่นเอาไว้สู้อยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยจะเหนือกว่า X แต่ว่าซีโร่ก็มีฝีมือไม่แพ้กันนะครับ
ゼロ、
ซีโร่
ババは何を。
วาวาเขาไปโดนตัวไหนมาน่ะ
分かっているのは
สิ่งเดียวที่ฉันรู้ตอนนี้
奴が俺たちの敵だということ。
คือเขากลายเป็นศัตรูของเราไปแล้วล่ะ
X、
X
俺はもう少しシグマの足取りを追ってみる。
ฉันจะตามรอยซิกมาไปก่อนนะ
お前は一旦ハンターベースに戻れ。
นายก็กลับไปที่ศูนย์บัญชาการและพักผ่อนซะนะ
わかった。
เข้าใจแล้ว
後で合流しよう。
ไว้เจอกันนะ
ゼロ、ありがとう。
ขอบคุณนะ
また君に助けられた。
นายช่วยฉันไว้อีกแล้ว โอเคครับ ภารกิจแรกเราก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
各地で
ยืนยันภาพพื้นที่ขนาดใหญ่มี Irregular ในพื้นที่ต่างๆนะครับ
大規模なイレギュラー反動を確認。
シグマの部下たちか。
ลูกน้องของซิกมางั้นเหรอ
反乱が本格的に動き出したようです。
หรือว่าการปฏิวัติจะเริ่มขึ้นแล้ว
シグマを追うより
เรื่องไล่ตามซิกมานะเอาไว้ก่อนเถอะ
こっちを止めるのが先か。
เราต้องหยุดเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโฉมหน้าลูกน้องทั้ง8คนของซิกมานะครับ โดยเป้าหมายหลักของผมในตอนนี้เนี่ยก็คือจะไปเอาเกาะขาก่อนนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถสไลด์ได้หรือ dash นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่า X เขา dash ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับเขาไม่มีขานะครับ โดยมันจะอยู่ในพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าโรงงานผลิตอาวุธต้นแบบนะครับ คนที่คุมที่นี่อยู่เนี่ยก็คือ Burning Nomander นะครับ หรือว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Flame Mammoth นะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้เขาจะนำพวกเศษซากเดบิรอยที่เกิดการชำรุดหรือว่าใช้การไม่ได้เนี่ยเอามาหลอมกลายเป็นอาวุธสงครามนะครับ ในมุมมองของมนุษย์เนี่ยอาจจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะ reuse ของที่ไม่ใช้แล้วให้กลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ในมุมมองของเรบิรอยหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันผิดศีลธรรมนะครับ แล้วก็โหดร้ายมาก แล้วก็จะไปกำจัดเขาก่อนกันครับ มา Burning Nomander เขาเป็นช้างแมงมอสนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่เรียกว่าช้างแมงมอสนะครับ เขาไม่มีงาด้วยซ้ำนะ ดูยังไงยังไงมันก็ช้างเอเชียชัดๆเลยเนี่ย ก็สงสัยจะเล่นคำนะครับ ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเล่นคำจากของอังกฤษนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างอย่างสไปดัสอย่างเงี้ยครับ ก็คืออังกฤษเนี่ยแปลเป็น spider ใช่ไหม เขาก็จะแปลเป็นสไปดัสประมาณนั้น นี่ครับเกาะขามันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไปขึ้น นี่แหละ
わしはトーマス・ライト。
ฉันชื่อว่าดร. โทมัสไลท์
このメッセージを X、
X ฉันฝากอนาคตถึงเธอนะ
お前の未来に託す。
ライト。
ไลท์เหรอ
俺
ฉันรู้สึกคุ้นเคยจังแฮะ
はこの人を知っている。
このカプセルにたどり着いた
ถ้าหากว่าเธอเจอแคปซูลอันนี้แล้วก็แสดงว่าเธอกำลังเจอการต่อสู้ที่ยากลำบากอยู่สินะ
すでに逃れられぬ戦いの中にあるのだろう、
X
X。わしが残した
ฉันได้ทิ้งพลังทั้งสี่ส่วนเอาไว้ให้เธอแล้วล่ะนะ
4 つの力、お前が正しく使ってくれると信じているよ。
ฉันเชื่อว่าเธอจะใช้พลังไปในทางที่ถูกอย่างแน่นอน
ここに残したのは
ส่วนนี้มันคือส่วนขาของเธอ
カプセルに入りパーツを装着すれば
เข้ามาในแคปซูลนี้เพื่อรับมันไปซะ
ダッシュ移動が可能になる。
แล้วเธอจะได้พลังใหม่คือการแดช
この力で未来を正しい方向に導いておくれ。わしのX よ。
นำทางอนาคตไปในทิศทางที่ถูกต้อง ฉันเชื่อในตัวเธอนะ X โอเคครับมา ทีนี้ X เราก็จะสามารถแดชได้แล้วนะครับ มาทีนี้แหละ การเคลื่อนที่แบบโคตรพ่อมาแล้วครับ ยึบ โอ้ยแดชได้นี่มันที่สุดจริงๆ <laughs> แดชได้เนี่ยอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะครับ เรียบร้อยไป คือชวิงชวิง มาไอ้ตรงนี้มันจะยากหน่อยๆครับ ตรงที่ว่ามันจะมีไอ้เครื่องบดเนี่ย จะบดมาทับเรานะครับ ต้องคอยหลบดีๆ โอเคครับหมดแล้ว จากตรงนี้ไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต้องกั้นใจ <laughs> ไปก่อนตรงนี้อึดโอเคฮึด เรียบร้อยครับ ผ่านไปแบบรวดเร็วแบบฉิวเฉียดเลย ฮึบไปฮึบฮึบฮึบ หุ้ยโจ อะไรวะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ มาถึงแล้ว รังของเขานะครับ อยู่ลึกสุดเลยเหรอเนี่ย <laughs> กำลังสงสัยอยู่เลยว่าใครบุกเข้ามา ที่แท้ก็เป็น hunter class B เองเหรอ
ナウマンだ。
โนมันเดอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง นายมันโง่จริงๆ อี ไม่มีอะไรผาสุกไปกว่าการบดขยี้ผู้อ่อนแออีกแล้วล่ะนะ
踏み潰すの
ฉันขอเหยียบพวกมัน ชอบจริงๆเลย
バーニン・ナウマンダ。
Burning Nomander นายไปอุเลกล่าไปแล้วสินะ มา ตัวนิสัยส่วนตัวของ Burning Nomander นะครับ ตอนที่ยังเป็น Irregular Hunter อยู่เนี่ย ก็คือเขาเป็นคนที่หยิ่งในพลังของตัวเองมากเลยครับ เขาจะมองว่าพวกที่ตัวเล็กกว่าเขาเนี่ยเป็นพวกที่ด้อยพลังนะครับ ประมาณนั้น เขาตัวใหญ่กว่าก็เลยมีความแข็งแกร่งกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้ไม่ค่อยมีใครเนี่ยชอบเขาสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า <laughs> เขาหยิ่งในพลังของตัวเองเกินไปนะครับ แต่คนที่เห็นความสำคัญในตัวเขาเนี่ยก็คือซิกมานั่นเองครับ เมื่อตอนที่ซิกมาเขาก่อกบฏขึ้นเนี่ย เขาก็เลยไปอยู่กับซิกมานะครับ Burning Nomander โดยจุดประสงค์หลักของเขาเนี่ยไม่ได้จะทำให้เราตายในทีเดียวนะครับ แต่แค่จะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะ และเขาก็จะกระโดดทับเรานะ <laughs> ประมาณนั้น ก็คือเขาเป็นบอสที่สู้ไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆในการสู้เขานะครับ อุ้ย โอ้ยเอา เมื่อกี้ก็โดดตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> ก่อนล้มขอยิงหน่อย มา จ่อๆเลยมา ตัวออกจะใหญ่นะครับ แต่มันอุ้ยอ้ายไปหน่อยครับ เสียดายครับที่ไม่ได้ทำงามาให้เขานะครับ ถ้าทำงามาด้วยเนี่ยก็คือสมกับเป็นแมงมอสหน่อยนะครับ อันนี้มันช้างเอเชียชัดๆ เราก็ได้พลังใหม่ของเขามานะครับ ก็คือเป็นพลังไฟของเขาชื่อว่า Fire Wave ประมาณนั้นแหละท่านี้ จะยิงไฟออกมาข้างหน้านะครับ โดยท่านี้จะเป็นท่าหลักของผมนะครับ เอาไว้เคลียร์พวก Irregular ระหว่างทางแบบดีมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ